คุณอาจจะเห็นหน้าจอทีวีหรือหน้าหนัง คุณแจ๊ดมีผมด้วยนั่น แต่จริงๆแล้ว เฮ้ย ผมฉันเล็ก
ใช่
แล้วมันบางขาดง่าย แล้วกว่าจะเข้าฉากได้แต่ละฉาก ต้องให้ช่างทำสีผมต่อนู่นนี่นั่น เพื่อให้เห็นว่ามีผม
นี่ผมคุณก็ดูกระด้างนะเนี่ย
ผมก็ได้แต่ผมชอบกระดอง
อ๋อ
เอางี้พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพไม่เชื่อไลโอนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหนังศีรษะที่คุณแจ๊ดใช้คุณผู้ชม
ไป
อุ้ยเห็นไหมสระกลิ่นดีใช่ไหมเมื่อกี้พี่บอลคงติดใจไง
ไม่จะบอกว่าหอม เฮ้ย ผมโอเคนะอันจริงๆได้เลยได้เลยเป็นไงไลโอสามารถทำให้เส้นผมบำรุงเส้นผมหนาแน่น เป็นอะไรก็ได้
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ก็คือว่าหลังจากการสระผมไปแล้ว
จากที่แชมพูลงครีมนวดสระเสร็จปุ๊บนะฮะ นี่แหละครับ hair tonic นะฮะ
hair tonic นี่ช่วยอะไรคะพี่แจ๊ด
เนี่ยมันช่วยให้ผมไม่ร่วงบำรุงรากผมให้มันแข็งแรงพี่
วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณไลโอครับนะฮะ